อายก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกมอย่าง Rec Room บน Steam กันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองนะ
นะคะอันนี้อันนี้
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคนก็ที่กลับมาเล่นไอ้เจ้าเกม Rec Room กันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าทาง Roblox เขาได้ล่มนะคะคุณผู้ชม ก็ไม่มั่นใจนะคะว่าล่มตอนเวลาไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าเพิ่งแบบว่าตื่นขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าล่มอะไรยังไงตอนไหนก็ไม่สามารถเล่นได้ในตอนนี้นะคะ ก็เลยกลับมาเล่นไอ้เจ้าเกม Rec Room กันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการดูกันเลยนะคะว่าเออในส่วนของเกม Rec Room เนี่ยจะมีแบบไหนที่น่าสนใจกันบ้าง นั่นเองนะคะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนี่ย ก็ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันกับเราสามารถเข้ามาจอยกันทางลิงก์ Discord กันได้เลย ก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ Discord เนี่ยเอาไว้ที่ใต้ description แล้วก็ชุมชน YouTube นะคะ ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้เยอะๆเลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม เออ โอเค ก็ในส่วนของการเล่นนะคะในวิดีโอนี้น่าจะเป็นในส่วนของ map เกี่ยวกับอะไรกันนั้น เราก็ไปดูพร้อมกันเลยนะคะทุกคน โอเคทุกคนคะในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเรานะคะอยากจะเล่นเป็นแบบที่ออกแนวเอ่มต้องเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับ พี วี พี นะคะหรือว่าไปตี monster อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งไอ้เจ้าเกม Rec Room เนี่ยก็มีด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะฮอตเลยทีเดียวในส่วนของ map จำพวกนี้เนาะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะมี map อะไรยังไงกันบ้างนั่นเอง โอเค ขอทำการเปิดแท็บให้มาดูแล้วกันเนาะในส่วนของ map เนี่ยที่จะออกเป็นแนวแบบ พี วี พี หรือว่าสู้กับ monster เนี่ยจะเป็นแนวอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ให้เราทำการกดไปแล้วก็ให้กดที่ task นะคะ จะเป็นคล้ายๆกับ quest อะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม quest อะไรอย่างนี้แล้วแฟนตาซีส่วนใหญ่จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้มากกว่า แล้วก็จะมีค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่ามีอะไรกันบ้างเอ่ย มีเยอะด้วยนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่น้อยๆนะ Prison Life The Great Bedroom มีเยอะมากค่ะคุณผู้ชม เราจะให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะว่ามี map อะไรกันบ้างนั่นเองนะ map ที่ค่อนข้างจะฮิตๆเนี่ยก็คือเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ไหนลองดูซิมีแบบแนว parkour ก็คือเยอะด้วยเหมือนกันนะคะ อืม มีแบบแนวไหนกันอีกเอ่ย Island of Lost Lost Schools นะคะคุณผู้ชม เป็นแนวทำ quest เหมือนกันแล้วก็ออกแนวคล้ายๆกับโจรสลัดนะคะ เฮ้ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นกันดูเลยแล้วกันนะคะ ว่าไอ้เจ้าแบบนี้จะเป็นอะไรอย่างนั้นกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาจอยกันได้แค่สามคนนะ โอเคกดจอยเข้าไปกันเลย
Meanwhile.
โอเคทุกคน เอาแล้วสามคนพอดีเลย กดสตาร์ทตรงนี้ใช่ไหม เอาแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นพวกเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ ไหนดูซิจะเป็นแบบแนวยังไงเอ่ย เกมเริ่มแล้วนะคะคุณผู้ชม โอ้โห The Island of Lost Clues นะคะ มีกุญแจล็อกอยู่ จะประตูจะเอาเก้าอี้พังเหรอ อุ้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย อ๋อ เป็นคล้ายๆกับขโมยสมบัติใช่ไหม เราไม่มีอาวุธอะไรนะคะคุณผู้ชม โว้โว้โว้เฮ้ย อาวุธยังไง มา มีเป็นไม้กวาด มานี่ดิ มานี่ นี่ดิ มานี่ดิ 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 โอเค อืมอืมอืมโอเค pick up เป็นอันนี้แทนได้ไหม เอาอันนี้ทิ้งไปยังไง กด Z นะคะ อันนี้แทน นี่ไง โอเค โอ้โห ระเบิด ระเบิดด้วยนะคะคุณผู้ชม มีเหรียญให้เก็บ เยอะมาก ออกเป็นแนวคล้ายๆกับขโมยสมบัตินั่นเอง โอเค มีเก้าอี้ด้วย แล้วไปไหนต่อเอ่ย อืมเอ้ยทางฝั่งนี้มีไหม มีหีบ เก็บก่อน เก็บก่อน นี่แน่กดคลิกในส่วนของฝั่งขวาเป็นการเปิดหีบนะฮะ นี่แน่ นี่แน่ขโมยสมบัติไปหน่อย อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม ไม่มีอะไรใช่ไหมเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นั่นไงฮะ โอ้โห สู้ไป สู้ไป อ้าว นี่ไง นี่ไง อืออืออือเอาไงดีครับ ทำไมเสียงมัน อุ้ย นี่ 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 เอาซิ เอาซิ ก็ว่าอยู่นะคะ ว่าเสียงมันมาจากไหนอะไรยังไง อันนี้คือของรางวัลเก็บไปหมดแล้วเหรอ โอเค ไปกันเลย Let's go ฮะ บุกก่อน บุก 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 อุ้ย อันนี้พังนะคะคุณผู้ชม อาวุธพัง เอือ โอ้ my god โอ้โห มีการล้มเกิดขึ้นด้วย เก็บอาวุธหน่อย เก็บอาวุธหน่อย ใครล้ม โอเค ล้มใช่ไหม กดคลิกเรียบร้อยฮะ ฮิวฮะ ใครล้มอีก นี่ไง มานี่นี้ มานี่นี้ มานี่ หมุนไปไหน หมุนไปไหน เรียบร้อย อาวุธสองมือแล้วกันเราเนี่ย อาวุธสองมือนะฮะ นี่ เอาสิ เอาละอุ้ย อะไรแบบแบบจังหวะนี้ อย่าโยนไม่เข้าเรื่อง อย่าโยนไม่เข้าเรื่อง โยนไม่เข้าเรื่อง นี่ คลิกอันนี้ฮะ ว้าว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 เอือ โอเค นี่นี่นี่ใครดาวอีก เอาละฮะ อย่าโยนมาไม่เข้าเรื่อง โยนมาไม่เข้าเรื่องเลย นี่นี่ อุ้ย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  หลบก่อนฮะคุณผู้ชม โอเค หิวแล้ว ไปไหนกันต่อดี แป๊บนึงนะฮะ มันเยอะมาก เยอะมากจริง มา มีไม้กวาดด้วย เอาไงดีฮะ ต้องบุก ต้องบุกแล้วจริง โอ้โห หิวเลย เลือด นี่ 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 เรียบร้อย มีคนดาวไหม ไม่มีนะคะ โอ้โห อย่างมันเลยนี่ มา อาวุธสองมือก่อน มันมีระบบอาวุธพังด้วยแล้วอะไรเนี่ย มีกระทะสองอันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราต้องรอนะคะคุณผู้ชม มันอยู่นะ แต่เสียงมันดังไปหรือเปล่าเนี่ย ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่เสียงมันเดา มันอาจจะดังไป เออ เบาสัก อืม ห้าสิบพอมั้ง น่าจะได้อยู่ โอเค เอาอีกคนนึงไปไหน มาเราจะถืออาวุธสองมือกันแน่ๆฮะ เรียบร้อย ไปยังในส่วนของโซนต่อไป อะไรเนี่ย เอ้า ออกมากันแล้วฮะ คุณผู้ชมตกใจหมด อาวุธใหม่ฮะ เปลี่ยนอาวุธกันหน่อย นี่ เฮ้ย มีคนไปบุกแล้วเหรอ มีคนไปบุกแล้วเหรอ มีคนไปบุกแล้วนะฮะ อยู่ทางนี้ นี้ อืม เรียบร้อย มีหีบรางวัลกันให้เราไหม อันนี้คืออะไรอะไฟเฉยๆ ไม่มีอะไรฮะ ว้าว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 มีการโยนระเบิดด้วย ว้าวว้าวว้าว ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็น นี่แน่ เอือ โอ้ไม่นะ หนีก่อน มีอาวุธไหมแถวนี้มีอาวุธไหม อาวุธอาวุธ อาวุธนี้แล้วก็ อุ้ยปะทะกันเฉยเลย หยิบมาได้ด้วยฮะ เอาไงดี แป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม มานี่ นี่ไง ว้าวว้าว ไม่โดน ไม่โดน นี่ไง ปาหัวไปดิหัวแตก นี่ไง มาดิดิ อยู่ไหนกันให้หมดเนี่ย มันเสียงจะอยู่ข้างบนเลยฮะ นี่ไง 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 อ๋อ เก็บเงินก่อน อันนี้ก็จะพังแล้วฮะ น่าจะอยู่ข้างบนกันนะคะคุณผู้ชมอืม แล้วก็ตรงนี้มีคล้ายๆกับหีบด้วยแป๊บนึงนะ เปิดก่อน เปิดก่อน เหรียญอย่างเยอะเลย โอเค นี่ด้วย โอเคเรียบร้อย มา ไปอันนี้กันฮะ ไปกันต่อ ขึ้นข้างบนเหรอ มีหีบเปิดหมดแล้ว อุ้ย โอ้โหปาระเบิดกันอย่างเยอะเลยฮะคุณผู้ชม เอาไงดี เดี๋ยวนะ หลบก่อน หลบหลีก นั่นแหละ เออ ไปก่อนแล้ว นี่แน่ นี่แน่ อยู่ข้างบนกันนะคะ เราบุกเลยสาย บุก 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 บุกก่อนนะ บุกก่อนได้เปรียบ บุกก่อนได้เปรียบนะคะผม อืม อืม เอือ โอ้โห ไม่น่าซ่าเลยฮะ แป๊บหนึ่งนะ เอ้ย thank you มันนี่เลย หยิบมากัน โยนไปไม่ตายนะฮะ เออ เรียบร้อยฮะ อันนี้คือหีบ อันนี้เราเปิดได้ไหม ไม่ได้นะคะอืม โอเค เหมือนจะมีอยู่ด้วยกันแค่ประมาณนี้เนาะ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรอ่ะ โอเค ไปกันดีกว่า เปิดไปนู่นต่อ อยู่บอสปะเนี่ย ทำไมมันดูเยอะๆจัง อืม F ป้องกันได้นะคะ กด F ป้องกัน โอ้ my gosh หลบก่อน อย่า หลบก่อน อุ้ย รีไวล์ก่อน อืมอืมอุ้ยอุ้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อาวุธไม่มีค่ะ อาวุธไม่มี เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง โดนไปดิ อุ้ย แหลกเลย <laughs> โอเค กลับมาแล้วฮะ กลับมานะ อือหือ คืออยากจะบอกว่ามัน โอ้ my god <laughs> มันเยอะเกินจนเราแหลกอ่ะคุณผู้ชม แป๊บนึงรีไวล์ก่อน โอเค มันเยอะเกินจนเราแหลกเลยอ่ะ โอเค อาวุธเรา กลับมาเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม น่าจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ มันแหลกอ่ะ โอเค ขึ้นข้างบน let's go หลบ แป๊บนึงนะ ชึบชึบ ว้าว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  ใครล้ม ใครล้ม ไม่มีใช่ไหมฮะ อย่า กระโดดหลบ เปิดจุก อืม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  <laughs> คืออยากจะบอกเอาไว้เลยนะคะว่า คอมเรากากมาก อย่า โอ้โห <laughs> แป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม คือมันก็ยังปาได้อยู่นะขนาดเราแหลกขนาดนี้ เอือ เรียบร้อย อือหือ <laughs> มันมาแหลกตอนช่วงท้ายพอดีอะคุณผู้ชม อันนี้ต้องเข้าใจนะคะว่า แบบบางแบบเนี่ยคือคอมเรามันรับไม่ค่อยไหวนะคะ มันเลยเด้งออกอะคุณผู้ชม เออ โอเคก็อ่ะไว้ประมาณนี้กันก่อนละกันนะคะ ให้ดูกันนะว่าแบบมันมันมันขนาดไหนนะสำหรับในส่วนของแบบที่ออกเป็นแนวแบบทำ quest แฟนตาซีแล้วก็ให้ไปกับสู้ monster อะไรอย่างนี้เนาะคล้ายๆกับแนวแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เออต้องเรียกเป็นอย่างนี้ซะมากกว่านะคะคุณผู้ชมก็สามารถมาเล่นกันได้นะ ซึ่งแบบแนวสไตล์นี้เนี่ยคือต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะว่ามันเยอะมากๆ เพียงแค่กดในส่วนของ แฮชแท็กที่เขียนว่า quest นะคะคุณผู้ชม อืมอืมอยู่ไหนเอ่ย fun หรือเปล่าแป๊บนึงนะคะ มันจะอยู่ในโหมด quest เนาะ ในส่วนของโหมด quest เนี่ยคือจะเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่อย่างนั้นอย่างเดียวนะ มีหลาย quest ให้เราเนี่ยสามารถเลือกทำกันได้นั่นเองแต่ว่าอืมขอเอาไว้ประมาณนี้กันก่อนละกันเนาะเพราะว่าในส่วนของคอมเราเนี่ยเหมือนจะรับไม่ค่อยไหวเล่นได้แค่แบบช่วงสักพักหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็ยิ่งควบคู่ไปกับว่าเราอัดคลิปเนี่ยมันเลย lag กว่าเดิมนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยเนาะคุณผู้ชม แต่สามารถใครที่มีคอมแรงๆเนี่ยก็สามารถมาเล่นกันได้นะขนาดคอมเรามันกากมันก็ไม่ได้ lag อะไรมากนะคะ แต่ว่ามันจะ lag ตอนช่วงแบบมีในส่วนของ item หรือว่า frame rate drop มันเยอะนะคะ ก็ไม่น่าจะเล่นไหวนะคะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยอีกครั้งหนึ่งโอเค ใครนะที่ชอบในส่วนของเกมแนวนี้เนี่ยหรือว่าเกม Rec Room เนี่ยก็สามารถไปทำการหาดาวน์โหลดได้จากทั้งบนมือถือ ระบบ วี อาร์ ก็รองรับนะคะ แล้วก็บนคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเล่นได้ทุกระบบเลยเนาะคุณผู้ชมก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะ คุณผู้ชม